อ้าว test ส่งงานปั๊ม 60 รุ่น 7 นะครับ จากนราธิวาสนะครับ มาด้วยอาการ บล็อกเพจเป็นรอยเยอะนะครับ เราก็ save ให้ตามงบลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากลองดูก่อน แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนอะไรเยอะเราก็ไม่ค่อยอยากทำนะครับ เรากลัวมันไม่จบนะครับแหลบบล็อกประกอบเปลี่ยนลิงก์ชุดซ่อมครับปั๊มชาร์จทำท่าจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะขึ้นไหมครับติดเครื่องครับผม ปั๊มชาร์จเราปิดแล้วยังปั๊มชาร์จได้นะครับ นี่ relief ได้เลยครับ40พอดีพอดีเลยครับผมตอนหน้าครับ อีกครับผม350เบาเบา คอยอีกรอบคอยอีกรอบครับผม350แถมหน่อย400โอเคเบา ขออีกรอบหน่อยครับขออีกรอบหน่อย เอา400ได้เลยก็ได้ โอเคครับผม6,000ได้นะครับผมปั๊มชาร์จนิ่งนะครับ ปั๊มชาร์จตอนแรกว่าจะดับเครื่องเลยก็ได้ครับ ปั๊มชาร์จตอนแรกว่าจะไม่จะได้เปลี่ยนนะครับ นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราก็หรือล้างกองล้าง relief ให้อย่างเดียวนะครับผมส่งงานครับผมปั๊ม60 รุ่น 7จากนราธิวาสครับผม